ใบผ่านทางมา คนต่อไป ใบผ่านทาง
น้องชาย หนังสือผ่านด่านห้าสิบอีแปะ
ไม่ต้องหรอก
แค่ห้าสิบอีแปะอยู่ได้ครึ่งเดือนเลยนะ
ไม่ต้อง
หรือคิดว่าแพงไป ข้าน้อยชอบสุรารสเลิศ หากมีสุรารสเลิศจากตะวันตกก็พอเราเว้นได้
ตัวข้าเหมือนคนพกสุรามางั้นหรือ
เจ้ามาเพื่อทำการค้าอะไร
เจ้ามายุ่งอะไรกับข้าล่ะ
เป็นการค้าที่ไม่ได้มีต้นทุนกระมัง
หากเจ้ายังไม่ปล่อยข้าข้าไม่เกรงใจนะ
ถุงเงินของเจ้าเป็นของม่อเปย ผ้าคลุมเป็นของเย่อิง ส่วนกระโปรงทำมาจากผ้าเจ้าเสียของตงยวน หมวกเป็นของวี่หลัว แต่งตัวมั่วซั่วเช่นนี้ข้าเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก การค้าขายของน้องชายช่างกว้างขวางนะ ที่เรียกเจ้าว่าน้องชายเพราะไม่อยากเปิดโปงเรื่องที่เจ้าเป็นสตรี จะให้ข้าเรียกพี่ใหญ่ที่กำแพงเมืองมาดูหรือไม่
เจ้าคิดจะทำอะไร
อยากดูว่าเจ้าเป็นใครกันนะ
เอามานะ คืนข้ามา
อืม เออ
ได้ จะดูไปเลย
คู่ตีเลอร์ แม่นางคู่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ข้าช่วยเจ้าไว้อีกครั้งนะแม่นางจะขอบคุณข้าอย่างไรดีฮะ เยอะ อะไรกันเนี่ย
เจ้าใช้ข้าสร้างความดีความชอบก็ต้องขอบคุณเจ้าอย่างดีสิ
นี่พูดอะไรอ่ะ โอ้ยคันยิกเลย นี่มาอะไรกันเนี่ย
เป็นอย่างไรรสชาติผงคันดีหรือไม่
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอ่ะเอายาถอนพิษมาเร็วเร็วเข้า
อยากได้ยาถอนพิษ ก็ต้องดูว่าเจ้าเชื่อฟังหรือไม่
เชื่อฟังสิเชื่อฟัง
เช่นนั้นจะฟังข้าให้ดีข้อแรกห้ามเรียกข้าว่าแม่นางคู่อีกข้าชื่ออาซู่
ไม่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  สู้สู้สู้โอ้ย
ข้อสองไปร้านเสื้อผ้าที่แพงที่สุดของฉางเล่อเลือกชุดให้ข้าสองชุดข้าจะเอาชุดที่ดีที่สุด
ได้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 
ข้อสาม ข้าจะอยู่ฉางเล่อตลอดไปเจ้าไปคิดดูว่าจะทำอย่างไรข้าถึงจะเป็นคนที่นี่
ข้อนั้นน่ะไม่ได้หรอกข้าน่ะจนปัญญานะ
เช่นนั้นเจ้าก็เกาจนตัวเละไปเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าโหดร้ายเกินไปแล้วนะก็ได้ก็ได้ข้ารับปากเจ้าเรียกยาถอนพิษมาเถอะข้าไม่ไหวแล้วนะ เร็ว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  เออ เออแม่นางอาซู่ เจ้ามาเมืองฉางเล่อนี่เพื่ออะไรกันแน่
ฉางเล่อเป็นสถานที่ที่ชาวประชาใฝ่หาข้าแค่อยากใช้ชีวิตอยู่ที่ฉางเล่อ
ข้าเชื่อเจ้าก็บ้าแล้ว
จะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่
เออช่างเถอะช่างเถอะ ข้ายอมแพ้ก็ได้ มาเถอะมา
ทำอะไร
เอาเงินมานะสิ ไม่มีเงินต่อให้ข้าขัดจนตายข้าก็ทำไม่ได้หรอก เออ เร็วเข้า
มีแค่นี้แหละทั้งเนื้อทั้งตัว
ฮะ แค่นี้เองเหรอ
ข้าก็มีอยู่แค่นี้แหละ ให้เวลาสามวันถ้ายังเล่นลูกไม้อีกครั้งหน้าข้าจะเอาจริง
เออ โอ้ยดื่มเยอะไป เลยมาผิดที่ เข้าใจผิดเนอะ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้เข้าใจผิดเข้าใจผิด เฮ้ย ทำไมเป็นเจ้าอีกแล้วเนี่ยข้าตกใจหมดเลย
เจ้าไม่ตั้งใจทำงานให้ข้ามาทำอะไรกลางดึกกลางดื่น
ข้าทำงานให้เจ้าอย่างไรเล่า ข้าตกลงกับคนแซ่หวังหน่วยซื่อฟางเจ้าจะได้เป็นชาวต้ายงหรือไม่อยู่ที่ข้าหาเบาะแสคดีอาวุธได้หรือเปล่า
คดีอาวุธหรือที่นี่เกี่ยวอะไรกับคดีอาวุธ
มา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 จะให้ดูอะไร
นี่อะไรหรือที่เป็นวงวง
แผนที่ราคาบ้านเมืองฉางเล่อที่เหล่าจี้ศึกษาอยู่หลายปี เห็นนี่ไหมวงที่ใกล้วังหลวงที่สุดราคาก็ยิ่งแพง นี่คือพระตำหนัก วังหลวง เมืองรอบในเมืองรอบนอก ไล่ไปตามนี้ หากเจ้าเช่าบ้านอยู่รอบนอกเมืองจะราคาห้าสิบเหรียญทองแดงถ้าอยู่เมืองรอบในก็ราคาหนึ่งร้อยถ้าทางใต้ก็หนึ่งพวง
แล้วจุดสีแดงนี่หมายถึงอะไร
จุดสีแดงคือสถานที่ที่พวกโจรคู่ตีเลิกเคยแวะไป
ดูเหมือนพวกเขาไม่ค่อยจะมีเงิน แต่ว่า เจ้าแน่ใจได้อย่างไรว่าเป็นที่นี่
เจ้าขโมยใบผ่านทางของคู่ตีเลอร์มาไม่ใช่หรือแต่เขาก็ยังเข้าเมืองได้ที่ที่เป็นไปได้มากที่สุดคือท่อระบายน้ำใต้ดินเมืองฉางเล่อ ราคาเดียวกันตำแหน่งเดียวกันบวกกับปัจจัยหลายอย่างใกล้ท่อระบายน้ำ ขอบเขตก็เลยเล็กลงถึงตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง อีกอย่างจะดูนะ โต๊ะสะอาดมาก ในกามีน้ำชาเหลืออยู่คงจะรีบร้อนไป ในลานบ้านมีกองไฟอาจจะเคยผิงเสื้อผ้า
มีเหตุผลแต่หาเจอแล้วมีประโยชน์อะไร เห็นชัดว่าไม่มีอะไรเลย
ก็ไม่แน่ ดูนี่
เหมือนเป็นแผนที่ฉางเล่อเจ้ารู้หรือไม่ว่าคือที่ใด
อืม ข้ารอบรู้มาตั้งแต่เด็ก แผนที่เมืองฉางเล่อประทับในสมองข้านานแล้ว แต่ชิ้นส่วนนี้อนาถเกินข้าดูไม่ออกอะ
มีร่องรอยกันอยู่อาศัย มีลังสินค้าด้วย เฮ้ย มีเหล้าเหลือด้วย ต้องเป็นที่พักโจรพวกนั้นเหมือนกันแน่
นี่บ้านของข้าเอง
บ้านเจ้าหรือ
ใช่ ข้าถึงบ้านแล้ว จะไปได้แล้ว
บ้านเจ้า ถูกโจรขึ้นหรือ
เออ แผนที่เมืองฉางเล่ออันใหญ่เหรอ
อันนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ ทำไมยังไม่ไปอีกอะ
ข้าก็ต้องเฝ้าเจ้าสิ
เฝ้าข้าเหรอ นี่ ข้าวิ่งวุ่นกับสถานะของเจ้ามาทั้งคืนแล้วนะ ยังไม่เชื่ออีกเหรอ
ใครจะรู้ว่าพอข้าไปเจ้าจะไปสถานเริงรมย์หรือเปล่าก่อนจะได้ทะเบียนบ้านฉางเล่อมา ข้าจะไม่ให้เจ้าห่างสายตาหรอก
เจ้าคงไม่อยู่ที่นี่หรอกนะ
คิดว่าข้าอยากอยู่รังสุนัขงั้นหรือ เงินข้าถูกเจ้าใช้ไปหมดทะเบียนบ้านก็ไม่มีจะให้ข้าไปไหนนอนบนถนนหรือ
ข้าไม่ได้หมายความแบบนั้นข้าหมายความว่า เราชายหญิงสองต่อสองอยู่ด้วยกันมันจะไม่สะดวกใช่ไหมล่ะไม่อย่างนั้นเจ้า
จากเบาไปหนักผงคันจนถึงผงม้วยมรณาเจ้าอยากลองทีละอันใช่หรือไม่
โอ้โหหลายสีด้วย เออ
นอกจากพวกนี้ข้ายังมีวิธีอีกเป็นร้อยเป็นพันให้เจ้าตายโดยไร้ที่ซ่อน
เออ เจ้าดูสิ นั่นเรียกว่าตายไร้ที่ฝังพอแล้วพอแล้วเก็บไปเลยไปไป อืมถ้าไม่รังเกียจว่ารกเจ้าก็อยู่ไปนะข้าอย่างไรก็ได้ ตามสบายเถอะ
รีบหาเบาะแสเลยได้ทะเบียนบ้านแล้วข้าจะไป
เออนี่ระวัง
อ้าเฮ้ย
เฮ้ย
นี่อะไรเนี่ย
เออวันก่อนข้าทำชามเหล้าแตกไม่ทันได้เก็บกวาดเลยไม่ได้บาดเจ้านะฮะ
มีแค่เตียงเดียวงั้นหรือ
ใช่เจ้ามาไกลถือเป็นแขกยกให้เจ้าเลย
นานแล้วที่ไม่ได้หลับสบาย อะ